สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่โรเคิลแม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป ดวงความรักผู้ที่เกิดธาตุดิน ราศีมังกรพฤษภกันย์ หากใครไม่แน่ใจนะคะว่า ราศีมังกรพฤษภกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่บ้าง แม่หมอใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้ description แล้วนะคะ สามารถกดดูได้ เอาวันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด เทรามาทาโร่ และ Tribal Goddess Tarot ไพ่ฝั่งซ้ายนะเป็นจิตวิญญาณ ความรู้สึกนึกคิดเรื่องราวของคุณ และฝั่งขวาเป็นเรื่องราวของใครคนหนึ่งนะในความสัมพันธ์นี้ คลิปนี้นะคะมีพลังงานนะ ไปจนกว่าแม่หมอจะทำคลิปดวงความรักผู้ที่เกิดธาตุดินอีกครั้งหนึ่งนะคะในเดือนหน้า ดวงความรักผู้ที่เกิดธาตุดิน ราศีมังกรพฤษภกัน แม่หมอได้ทำการเปิดหน้าไพ่ทั้งสองฝั่งเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อคำทำนายหน้าที่ราบรื่น ตัวตนของคุณนั้น คุณเองอ่ะมีช่วงสภาวะการที่พูดคุยคบหากับใครคนหนึ่ง ในระยะเวลาที่ยาวนาน คุณมั่นคง คุณรอคอยการติดต่อสื่อสารกับคนคนนี้อยู่เสมอ คนคนนี้เป็นคนที่มีพลังงานของคนทางไกล หรือตัวคุณเองกับเขาอ่ะอยู่ห่างไกลกัน เขาอาจเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมต่างอำเภอต่างจังหวัด หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ ความห่างไกลนั้นไม่ได้มีผลอันใดเลย กับการคบหา ตัวคุณเองอ่ะมีความสุขมากๆเลย ที่ได้รู้จักคนคนนี้ ที่ได้รักคนคนนี้ ไม่ว่าระยะทางความห่างไกลหรือการรอคอยเขาเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยทำให้หัวใจคุณแปรเปลี่ยนไปได้เลย คุณมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่าง กับทุกสภาวะการที่เกิดขึ้นระหว่างกัน คุณมีความมั่นคงกับเขานะ มีความจริงจัง มีความจริงใจ อยากรุดหน้า อยากพุ่งทะยานในความสัมพันธ์ ไม่เคยมีใครหรือเหตุการณ์ใดเลยที่จะทำให้คุณเปลี่ยนใจ หรือคิดว่าไม่อยากรอเขาอีกต่อไป มีแต่ความชัดเจนให้กับเขา มีแต่หัวใจที่ซื่อสัตย์มั่นคงซื่อตรงให้กับเขา คนคนนี้กับคุณ พูดคุยกัน รู้จักกัน ใช้เวลานะ ที่จะสร้างเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มั่นคงแน่นแฟ้น คนคนนี้เขารู้สึกดีกับคุณ เขารักคุณ เขาอยากทำให้ความรักความสัมพันธ์เหนียวแน่น แน่นแฟ้นต่อกัน เดินทางต่อไปได้ไกล เมื่อคุณกับเขาคบกัน คนคนนี้เขาให้ค่า ให้เกียรติคุณ ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แสดงออกถึงความรัก หรือในที่เนี้ย จากคนคุยนะ เป็นความสัมพันธ์ชัดเจน ให้สถานะความเป็นคนรัก เป็นคู่รัก แต่งงานมั่นหมายให้คุณเป็นภรรยาของเขา เป็นครอบครัวเดียวกัน ไพ่ The Empress เป็นไพ่คู่ที่หนึ่งที่เหมือนกันทั้งสองฝั่ง คุณเหมาะสมคู่ควรค่ะ คุณดีมากพอค่ะ คุณเป็นคู่ของเขานะ ความรักที่คุณมีต่อเขารวมถึงคุณสมบัติอันมากมายที่ตัวคุณมี เหมาะสมคู่ควรเป็นอย่างมากที่เขาจะเห็นคุณค่าที่เขาจะรักที่เขาจะยกย่องให้เป็นคนสำคัญของชีวิต เขากับคุณคบหากันอยู่ในจุดที่ชัดเจน เป็นคู่รักต่อกัน ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนใดๆหมดสิ้นไป ได้คบหาดูใจนะจนต่างฝ่ายต่างมั่นใจ คนคนนี้เขาทั้งรักทั้งหลงคุณมากๆเลย ความสุขในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ดูมาถึงจุดที่อิ่มเอมสมหวัง เมื่อคุณกับเขาคบหากันได้สักระยะหนึ่ง ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับคุณ คนคนนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เขาเปลี่ยนแปลงไปมากๆ จากคนที่เคยมั่นคง เคยจริงจัง เคยจริงใจ เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง เขากลายเป็นคนที่นอกลู่นอกทาง ออกนอกบ้าน หรือมีใครอยู่ในความสัมพันธ์ แอบซ่อน คบซ้อนอยู่ในขณะที่ชีวิตเขามีคุณ คนคนนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปมากๆเลยนะ ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของความเจ้าชู้ หรือเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ มีความอยากจะรักเผื่อเลือก ยังไม่อยากจะหยุดความสัมพันธ์ กลายเป็นพฤติกรรมทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ทำให้คุณกับเขา ขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้งมากขึ้น หลายครั้งที่เกิดปัญหาคนคนนี้ไม่เคยคิดที่จะเผชิญหน้าหรือแก้ไขปัญหาใด เขาเลือกวิธีการที่จะหนี หนีหน้า ห่างเหินห่างหาย ไม่เคลียร์ไม่คุยไม่เจรจาต่อสิ่งใด ทุกๆครั้งเลยที่เกิดปัญหาขึ้นระหว่างกัน หรือทุกๆครั้งที่คุณจับได้ว่า เขาอะทำผิดต่อคุณ คนคนนี้เขานอกกายนอกใจนะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีคนคุย คนอื่นเพิ่มเข้ามาในขณะที่ตกลงละว่าคุณเป็นคนในความสัมพันธ์ที่ชัดเจน นะ มีเรื่องของรักสามเศร้าทำให้เกิดความเจ็บปวดหัวใจเกิดขึ้น คุณพยายามที่จะให้อภัยเขานะ หลายครั้งเขาก็ ยังไม่พร้อมอะที่จะให้คุณออกไปจากชีวิต เขากลับมาง้อคุณค่ะ กลับมาติดต่อสื่อสาร กลับมาขอโทษหรือทำทุกวิถีทางให้คุณยังให้อภัยให้โอกาสและยังอยู่ในชีวิตของเขาต่อไป คนคนนี้มีพลังงานนะของคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือหากอายุเท่ากันหรือมากกว่า คนคนนี้นิสัยเป็นเด็กอย่างมาก ขี้โมโห มุทะลุ อารมณ์ดุดัน พูดจาเนี่ยใช้สภาวะความเอาแต่ใจ อืม เป็นหลักใหญ่เลย คนคนนี้นิสัยเหมือนเด็กๆ ทุกครั้งที่เขากลับมาง้อคุณน่ะ ตัวคุณเองนั้นน่ะ ก็รักเขาอะค่ะ ยังให้โอกาสยังให้อภัย วนเวียนกลับมาแบบนี้เสมอ ไพ่หกถ้วยนะเป็นอีกใบหนึ่งที่เกิดขึ้นทั้งสองฝั่ง คุณกับเขาก็ยังดำเนินเรื่องราวดำเนินความรักความสัมพันธ์อยู่ในชีวิตต่อไป แต่ดูเหมือนว่าทุกครั้งเลยอะที่เขาย้อนคืนกลับมา เขายังไม่สามารถนะที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เปลี่ยนแปลงความรู้สึกให้มั่นคงได้เฉกเช่นตอนแรกที่คบหากัน คนคนนี้เขาไม่น่ารักขึ้นมากๆ เขาทะเลาะกับคุณบ่อยครั้งขึ้น มีความขัดแย้งทั้งคำพูดและการกระทำหลายหลายครั้งเลยอ่ะ คุณทะเลาะกันอย่างรุนแรงหรือทะเลาะกันด้วยความเงียบ คนคนนี้เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่มีปัญหากันน่ะ เขาอยากจะเดินออกไปจากชีวิตคุณเลยอ่ะ ทิ้งคุณเอาไว้ตรงนี้เลย ไม่สนใจไม่ใยดีเลย แต่พออารมณ์ดีขึ้นมาก็กลับเข้ามาง้อ ทำเหมือนคุณไม่มีหัวใจอ่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เห็นคุณเป็นที่รองรับอารมณ์ระบายอารมณ์อยู่อย่างนั้น แต่ที่สำคัญเลยคือพฤติกรรมของเขาเรื่องความซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว ยังคงไม่เกิดขึ้น เขายังคงมีแต่ความแอบซ่อนหลบซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ ตัวคุณเองนั้นถามตัวเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน สับสนลังเลใจไม่มีความมั่นคง ไม่มีความมั่นใจใดเกิดขึ้นกับหัวใจของคุณเลย คุณรู้สึกว่า คุณมองไม่เห็นอนาคตอีกแล้วอ่ะ คุณมองไม่เห็นทางข้างหน้า ว่าคุณกับเขาจะเดินต่อไปด้วยกันได้ยังไง เส้นทางเนี่ยที่ต้องเดินร่วมกันน่ะ มีแต่ความทุกข์ มีแต่สิ่งที่เป็นปัญหาขัดแย้งทะเลาะวิวาท คุณคิดทบทวนเรื่องนี้ คุณก็มีแต่ความทุกข์เครียด กดดันมากๆในความสัมพันธ์ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทุกข์ใจ รู้สึกว่าไม่อยากจะยื้อเหตุการณ์ให้มันเป็นอย่างนี้อีกต่อไปละ อยากจะปล่อยเข้าไป อยากจะ move on ไม่อยากจะมาเครียดมาทุกข์ หรือว่าอยู่ในเรื่องราวที่มันวนเวียนอยู่แบบเนี้ย ดีขึ้นกลับมาง้อ แล้วก็กลับไปทำตัวเหมือนเดิม เขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือว่าทำตัวให้ดีขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้อภัยอีกแล้ว คุณทนไม่ไหว คุณไม่อยากนอนร้องไห้ทุกคืนแบบนี้ สุดท้ายคุณค่ะเป็นฝ่ายบอกเลิก ขอเลิกเขา จบสิ้นแล้วก็ตัดจบกันไป คุณตัดสินใจนะ ไม่รับรู้รับฟัง ไม่สนใจใยดีเขาอีกต่อไปไม่ว่า เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีหรือจะทำอะไรอีกก็ตาม คุณไม่สนใจคุณไม่เอาแล้ว คุณมีความรู้สึกว่า เรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับคุณเนี่ย คุณรักเขานะ คุณทั้งรักทั้งหลง คุณรู้สึกว่าเหมือนเป็นรักแรกพบ ทำไมหนอ ตอนนี้เรื่องราวถึงเปลี่ยนแปลงกลับตาลปัตรไปแบบนี้ คนที่คุณเคยรักเขาหมดหัวใจ คนที่เขาเคยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากกว่าใคร คนคนนี้หายไปไหนแล้ว คุณได้แต่นั่งคิดย้อนอดีตนึกถึงภาพวันวานน่ะ แล้วคุณก็เสียใจอย่างมาก ไม่มีเหตุผลข้อใดเลยนะที่จะอธิบายได้ว่าเพราะเหตุใดเขาจึงเปลี่ยนแปลงไปได้ถึงเพียงนี้ คนคนนี้กลายเป็นคนเจ้าชู้ กลายเป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงใดให้กับคุณอีกต่อไป เมื่อคุณเลิกกับเขาคุณทำได้ดีนะ คุณนิ่งเฉยอยู่ในที่ของตัวเอง ไม่รับรู้รับฟังไม่รับสื่อใดๆ จากเมื่อก่อนเนี่ย ทุกครั้งที่มีปัญหาการทะเลาะกัน หรือบอกเลิกเขาด้วยความโมโหอ่ะ ไม่ใช่บอกเลิกด้วยความจริงจังและแน่วแน่แบบนี้อ่ะ แต่ตอนนี้คุณอยากจะเลิกอยากจะตัดจริงๆ คุณไม่สนใจเขาเลยอ่ะ ไม่ส่องสื่อโซเชียลไม่ทำอะไร อยู่นิ่งเฉย แล้วก็มีความสงบในจิตใจมากขึ้น คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้น ตั้งแต่ไม่ได้รับรู้ชีวิตของเขา ตั้งแต่ไม่ได้รับรู้ข่าวสารใด ไพ่สังฆราชขึ้นมา คุณก็เจ็บปวดมากกันนะ คุณใช้ธรรมะ คุณใช้ศาสนามาเยียวยาความเจ็บปวด เยียวยาหัวใจของคุณ แล้วคุณก็ทำมันได้ดีด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเสมอ คุณมีความคิดสติปัญญา คุณรู้สึกว่าไม่สมควรเลยที่จะต้องมาร้องไห้ฟูมฟาย หรือต้องมาเสียใจอ่ะ มาเสียเวลากับคนแบบนั้น คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณหันกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ตัดเขาได้อย่างง่ายดาย คุณรู้สึกเลยนะว่า ทำไมคุณถึงแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในเจตนาที่อยากจะเลิกกับเขาเนี่ย คุณทำได้ คุณใช้ชีวิตเดินทางต่อไปลำพัง ไม่ได้แคร์อีกแล้วว่า จะมีเขาหรือไม่มีเขาก็ตาม คุณใช้ชีวิตของคุณโดยที่ ตัดขาดเขาไปเลยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับ จะจบสิ้นนะ แต่แล้ววันหนึ่ง วันที่คุณห่างเหินห่างหายไปจริงๆ เขาเองนั้นกลับเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาอกหัก เขาผิดหวัง ในการที่สูญเสียคุณไป เขาเจ็บปวดค่ะ เขาได้คิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งคิดยิ่งปวดหัว ยิ่งคิดยิ่งเจ็บใจ เกลียดตัวเอง โทษตัวเอง รู้สึกว่า ไม่มีใครเลยที่จะ รักเขาได้มากเท่าคุณ ไม่มีใครเลยที่จะเข้ากับเขาได้ดีมากเท่าคุณ ความผิดหวังเหมือนคนอกหักเกิดขึ้นกับเขานะ ตอนนี้เขากำลัง คิด อยากที่จะ กลับมา ทำให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคงอีกครั้ง เขาตัดสินใจกลับมาง้อคุณครั้งยิ่งใหญ่ กลับมา พูดหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างที่เขาไม่เคยพูด ไม่เคยเป็น ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยรับผิดเลยนะ ไม่เคยยอมรับต่อสิ่งใดโกหกคุณสารพัด แต่การกลับมาครั้งนี้เขาพูดความจริงทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เขาบอกคุณค่ะ ว่า เขาทำสิ่งใดลงไป เขาทำผิดกับคุณยังไง เขายอมรับสารภาพ เขายอมขอโทษ แล้วเขารู้สึกผิดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจจริง เขาอยากเป็นคนดีเหมือนเดิม อยากกลับไปให้มีเหตุการณ์ที่สุขสดชื่นหอมหวานกับคุณดังเดิม เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหลายสิ่งหลายอย่าง แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น คุณไม่ได้ใจอ่อนอย่างง่ายดายอีกแล้วอะ คนคนนี้ เขา ไม่ยอมแพ้อะ เขามุ่งมั่น เขาตั้งใจ เขาปรารถนาที่จะมีความรักที่สมหวังกับคุณอีกครั้ง เขาง้อคุณอย่างมาก และเขาเองก็ยังมีความหวังอยู่เสมอว่า สักวันคุณจะยอมให้โอกาสให้อภัย กลับมาคบหากับเขาอีกครั้ง คนคนนี้ พิสูจน์ตัวเองด้วยเวลาที่ยาวนานมากๆ เขาสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย มีแต่ความมั่นคงจริงใจจริงจังให้กับคุณ เพราะแท้ที่จริงแล้วนั้น คนคนนี้เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ ไม่ว่าเขาจะเคยทำผิดพลาดต่อสิ่งใดก็ตาม คนคนนี้ก็เป็นคู่คุณค่ะ สี่ไม้เท้า ความเป็นครอบครัว บ้าน การอยู่ร่วมกันหรือการแต่งงานมั่นหมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงสถานการณ์เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองดีขึ้นกว่าแรกเริ่มที่คุณรู้จักกับเขาซะอีก เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น จากนิสัยเด็กๆที่เขาใช้ชีวิตตามอารมณ์ ใช้ชีวิตตามความต้องการของตัวเอง ใช้ชีวิตตามอำเภอใจ คนคนนี้มีความมั่นคงเติบโต มีวุฒิภาวะนะ ความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอย่างมาก สุดท้ายคนคนนี้ เขา ไม่ได้คาดหวังนะ แต่การที่เขาไม่ได้คาดหวังนั้น เขากลับได้สิ่งที่เขาดีใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากที่สุด คือการได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้ง เขาดีใจมากที่สุดในโลก เขารู้สึกว่าความรักที่มีค่ามากที่สุดยังไม่หลุดลอยไป แต่การกลับมาครั้งนี้เขาเปลี่ยนแปลงไป ได้อย่างดีเยี่ยม เขารู้สึกเห็นคุณค่า เขารู้สึกขอบคุณ สุดท้ายคุณค่ะเป็นผู้ชนะ คุณได้รับความรัก คุณได้รับ การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ชัดเจนมั่นคงจากเขา ไพ่กำลังจะพูดว่า คนคนนี้กับคุณเป็นคู่แท้กันค่ะ ความเป็นครอบครัวที่มั่นคงนะ และที่สำคัญคุณยังรักคนคนนี้เสมอ ถึงแม้ว่าตลอดเวลาที่คุณนิ่งเงียบหรือห่างเหินห่างไกลเหมือนจะตัดใจได้ แต่ในใจคุณไม่เคยมีใครเลยที่จะเข้ามาแทนที่เขาได้ คุณและเขาเป็นคู่กัน เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา เป็นบททดสอบนะ เป็นการทำให้เขาเรียนรู้ในการที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ในการที่จะต้องรับผิดชอบหัวใจคุณให้ได้อย่างแท้จริง และคุณเองอ่ะ ก็ได้รับบททดสอบ การเป็นคนรักที่รักได้อย่างไม่มีเงื่อนไข คุณเหมาะสมมากๆที่จะได้ตำแหน่งคนรักของเขา ตำแหน่งภรรยา ตำแหน่งแม่ของลูก คนคนนี้เขากลับมาครั้งนี้เขาจริงจังมั่นคงมากๆนะ เขารุดหน้าในความสัมพันธ์หรือขอคุณแต่งงานมั่นหมาย วางแผนที่จะมีลูกกับคุณให้คุณตั้งครรภ์ให้คุณอุ้มท้องลูกของเขา ไม่มีใครอีกแล้วในโลกนี้ที่จะมีคุณสมบัติมากมายเท่าคุณ ไม่มีใครอีกแล้วในโลกนี้ที่เขาจะรู้สึกรักได้มากเท่าคุณ เขาเสียใจค่ะ ความเสียใจที่เขาเคยทำในอดีต ความผิดทั้งหมดที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจ เขาเองเจ็บมากมายกับคุณหลายเท่านัก คนคนนี้เขากลับมาเพื่อแก้ไขอย่างแท้จริง ไม่ใช่แก้ตัว เหมือนคุณ ทำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหล่นหาย แล้วก็เจอมันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คุณโชคดีมากมายเลยนะ ที่ได้ความรักครั้งใหม่จากคนเดิม คนคนนี้เขาเป็นคู่แท้ คู่บุญบารมี เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงที่แยกจากแยกห่างเพื่อให้ต่างฝ่ายต่างไปเรียนรู้ ให้เขาได้เติบโตทางจิตวิญญาณ ให้คุณได้รู้จักการให้อภัยอย่างแท้จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะกามเทพ สร้างเรื่องราวนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นบททดสอบอันยิ่งใหญ่ของรักแท้ของความรักครั้งนี้ ทุกอย่าง ยิ่งแน่นแฟ้นกว่าเดิม คุณกับเขารักกันมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะเขา เขารักคุณมากกว่าที่คุณรักเขาค่ะ เขาดูแลคุณอย่างดีที่สุดทั้งกายและใจ เหรียญอันยิ่งใหญ่ที่เขาเห็นคุณค่าอย่างมาก และไม่มีวันที่จะปล่อยให้หลุดมือไปได้ คุณคือความรักครั้งสุดท้ายรักเดียวคนเดียวในหัวใจ เขาขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ที่ผ่านมาขอบคุณที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ เพราะอย่างนั้นเขาจะไม่มีวันรู้เลยว่าหัวใจคุณมีค่ามากมายเพียงใด อืม โอเค แม่หมอขอจบคำทำนาย สำหรับดวงความรักผู้ที่เกิดธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ขอตั้งชื่อเรื่องว่า บททดสอบรักแท้ คุณไม่เคยแพ้ใคร แม่หมอขออวยพรให้คุณนะมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ